เดี๋ยวมาแกะกล่องพัสดุนะคะ ที่สั่งมาเป็นของที่สั่งจากวัตสันนะคะ คือก็สั่งเยอะจนกระทั่งตัวเองจำไม่ค่อยจะได้แล้วสั่งอะไรมาบ้าง ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น อันนี้เป็นแมส สเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็ อันนี้อะไร ถุงสุญญากาศเฉยๆ แล้วก็มีอันนี้ วัตสันเนาะ วัตสันออนไลน์ อันนี้ก็เป็นเจลล้างหน้านะคะของ La Roche-Posay แต่ว่าเป็นแบบหลอดเล็กๆอ่ะ เอาไว้แบบพกพาเวลาไปไหนมาไหนอะเนาะ ว่าหลอดขนาดจริงมันจะใหญ่ใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นหลอดเล็ก อันเนี้ยเคยใช้นานแล้วตอนนั้นอะดี ตอนนี้หน้าขึ้นเป็นผื่นเป็นสิวอีกแล้วก็เลยเอาใช้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เลยนะคะ Effaclar La Roche-Posay Effaclar Purifying Foaming Gel อันเนี้ยดีนะ ใช้แล้วหน้ามันแบบว่า ลดผื่นลดสิว อะไรประมาณนี้ลดระคายเคืองจากผื่นสิวนะคะ พวกเหมาะกับพวกที่แบบว่ามีความมันบนใบหน้านะคะ เป็น prone skin อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สั่งมา <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนาะ สเปรย์ของยี่ห้อ BY นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแมสนะคะของยี่ห้ออะไรยี่ห้อ Iris Oyama เหรอ ถ้าจำไม่ผิดก็คืออ่านสั้นๆว่ายี่ห้อ Iris อะได้อยู่ ประมาณนี้นี่ไงหน้ากากอนามัย Iris Oyama ไซส์ปกตินะคะเดี๋ยวมาเปิดดูดีกว่าเห็นมีคนรีวิวว่ามันโอเคนะอะไรประมาณนี้ ลองเปิดดู เปิดดูเปิดดู แล้วเปิดด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมี Open หยิบมาหนึ่งแผ่น เป็นแบบนี้ตัวเอง เนี่ยมันเหมือนอ๋อยังไงล่ะ ยังไงนะจ๊ะ มันเป็นประมาณนี้แต่เราก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ก็น่าจะดีอยู่แหละเนาะ โอเค ก็รีวิวของที่สั่งจากวัตสันออนไลน์แค่นี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะหมอบิวกำลังอ่านอีบุ๊กแหละเนาะเรื่องนี้อยู่นะคะ3ขั้นตอนเปลี่ยนร้ายกลายเป็นปังเลือกปัญหาดูศรัทธานำมาปฏิบัติ อีบุ๊กเล่มนี้ก็มีทั้งหมด280หน้าค่ะก็จะอ่านให้หมด <laughs> สู้ๆ